สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพจน์-ท่าพระจันทร์นะครับ วันนี้นะครับนะต้องกราบขอบพระคุณลูกค้านะครับที่เดินทางมานะครับที่ออฟฟิศพจน์-ท่าพระจันทร์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์จันทร์พุธหรือว่าวันอังคารพฤหัสศุกร์แม้ว่าผมเองจะไม่ได้อยู่ดูแลนะก็ยังมีทีมงานดูแลทุกท่านนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณลูกค้านะครับนำเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นแรก 2460 นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเนาะผมบอกได้เลยนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญราคาหลักล้านนะครับแต่ว่าด้วยสภาพผ่านการใช้มาแบบนี้นะครับก็รับเงินหลักแสนแบบง่ายๆนะครับวันนี้เนี่ยผมจะนำเหรียญรุ่นนี้มาให้ดูใกล้ๆรุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าเป็นเหรียญที่เก๊สะบัดช่อเลยทุกวันนี้นะครับนะเดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูใกล้ๆว่าเอ๊ะส่วนตรงไหนที่จะทำให้เราเนี่ยพิจารณาได้ง่ายขึ้นและทำความเข้าใจได้ดีขึ้นนะครับวันนี้แนะนำจุดการดูนะครับง่ายๆเลยพิมพ์นี้เนี่ยจะเป็นพิมพ์พระพุทธนะครับแต่ไม่มีอุนะครับนี่ตรงนี้ไม่มีอุนะครับนะเป็นเหรียญบล็อกแรกๆที่สร้างขึ้นมาเลยนะครับ บริเวณหน้าบริเวณ เม็ดประสกเกศท่านนะครับเปลวเพลิงนะผมบอกได้เลยนี่จุดการดูนะครับเปลวเพลิงคมๆแบบนี้เลย เห็นไหมมีจะงอยออกมานะครับเป็น เส้นที่เรียกว่ามีความคมสูงมาก นะครับเม็ดประสกต้องซ้อนแบบนี้นะครับชัดๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับต้องซ้อนชัดๆแบบนี้นะ1 2 3 1 2 3แบบนี้เลยนะครับต้องคมจริงๆนะครับ เก๊ไม่เหมือนนะเวลาที่เก๊เนี่ยทำตัวหนังสือคมๆได้บางครั้งเราต้องมาดูจุดที่ลึกที่สุดนะครับที่เขาถอดไม่ติดนะครับความคมตรงนี้จะเป็นจุดที่ดูเหรียญสภาพสึกได้ดีขึ้น ใบหูวิ่งตรงลงมาคมมากตัวหนังสือล่องต่างๆต้องมีความคมพิเศษคมจริงๆนะครับเป็นแท่งคมๆเลย อย่าลืมล่องเส้นขอบเหรียญนะครับบริเวณเส้นด้านบนหูด้านซ้ายจะมีเส้นเกินตรงนี้ขีดคมๆขีดคมๆซ้อนทั้งสองขีดเลยนะครับตรงนี้ชัดมากนะครับวิ่งตรงลงมาวิ่งตรงลงมา เห็นไหมครับล่องตัวหนังสือคมชัดมากจริงๆนะครับคมจริงๆนะ เน้นย้ำนะครับบริเวณริ้วจีวรของท่านล่องตรงบริเวณนี้ต้องคมมากนะครับแล้วก็มีเส้นด้านในอีกขีดเข้ามาขีดเข้ามาเน้นย้ำนะครับตรงนี้สำคัญมากตรงนี้สำคัญมากนะครับนะฝากดูด้วยถ้าไม่อยากโดนนะถ้าไม่อยากโดนฝากดูด้วยดูไม่เป็นไม่เข้าใจอย่าไปลงทุนแนะนำเป็นผู้นำพาให้พจน์-ท่าพระจันทร์เดินมาทางมาที่ออฟฟิศหรือติดต่อเบอร์โทร 628919 ได้เลยนะครับ เส้นสายบริเวณนี้คมชัดแบบนี้เห็นไหมครับเส้นต้องคมคมแบบนี้คมชัดๆแบบนี้เห็นไหมครับแทงขึ้นไปแทงขึ้นไปติดขอบเลย คมมาก เก๊ทำไม่ได้ เก๊ทำไม่เหมือนนะครับมาเราดูลายกระหนกตรงบริเวณนะครับหัวสิงตรงบริเวณนี้นะครับเห็นไหมจมูกเป็นขั้นบันไดเส้นบริเวณนี้คมชัดมาก เห็นไหมครับนี่เห็นไหมมีเส้นขีดข้างในหัวสิงด้วยเห็นไหมครับ2ขีด ต้องชัดๆแบบนี้เลยนะต้องชัดๆแบบนี้เลย เห็นไหมครับ เนาะเส้นสายเหล่านี้ทำให้เราเนี่ยพิจารณาได้ง่ายขึ้นถ้าท่านไหนสงสัยอยากทำความเข้าใจ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆกับสิ่งที่เราจะได้รู้นะครับแล้วก็เก็บเป็นข้อมูลในการดูได้เห็นไหมครับเนี่ยไล่ ตารางนี้ไปได้เลยนะครับเนาะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับนะ ด้านหลังเนี่ย ยันต้องคมมากนะครับเห็นไหมล่องยันตัวยันคมจริงๆนะครับสิ่งที่สำคัญส่วนต่างๆเนี่ยพวกนี้เห็นไหมครับเนี่ยล่องยันคมมากขนาดเหรียญนี้ผ่านการใช้แบบสมบุกสมบันนะสึกจริงๆนะครับแล้วก็ใช้มาเยอะจริงๆก็ยังได้หลักแสนอยู่นะครับสวยๆผมเช่าหลักล้านนะครับสภาพผ่านการใช้น้อยๆหรือไม่ได้ใช้เลยคุยกันที่หลักล้านครับขอบด้านข้างนะครับจะเป็นขอบรอยเลื่อยนะครับเป็นการปั๊มตั้งแต่ 2460 เป็นเหรียญปั๊มยุคแรกๆนะครับที่ ปั๊มขึ้นมาขอบส่วนใหญ่นะครับถ้าสวยๆเราจะเห็นรอยบั้งเลื่อยแบบนี้ชัดๆเลยนะครับยิ่งสวยยิ่งเห็นรอยนี่ไงเห็นไหมรอยบั้งเลื่อยแบบนี้เป็นช่องเป็นช่องเนี่ยขยักขยักขยักนี่คือรอยเลื่อยนะครับไม่ได้ปั๊มนะครับคือไม่ได้ปั๊มตัวตัดขาดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นร่องการเลื่อยอย่างนี้เป็นการตัดขอบเหรียญแทนตัวตัดในยุคที่ทันสมัยขึ้นมานะครับเหรียญยุคโบราณส่วนใหญ่ขอบจะเป็นขอบเลื่อยการเจาะรูหูมีการปลิ้นมีขอบตึงที่ชัดเจนนะครับทุกอย่างเนี่ยอำนวยในการดูและนะครับสามารถพิจารณาได้จริงนะครับในเรื่องของกลุ่มของพระเหรียญนะครับยอดนิยมนะก็บอกได้เลยว่าเป็นเหรียญพระพุทธยอดนิยมจริงๆนะครับเป็นเหรียญพระพุทธยอดนิยมที่เรียกว่า นิยมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเป็นเหรียญที่ทรงคุณค่าจริงๆท่านไหนที่มีพระแบบนี้นะครับหรือว่าต้องการให้เช่ามีข้อสงสัยสะดวกเรียนเชิญอาคารพจน์ท่าพระจันทร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมอยู่ดูแลทุกท่านนะครับทุกวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธนะครับ วันอังคารพฤหัสศุกร์นะครับสามารถติดต่อนัดหมายผมได้นะครับ สามารถ ดูแลลูกค้าถึงบ้านจ่ายสดนอกสถานที่ครับผมไม่ว่าท่านจะมีพระเครื่องพระบูชากระเพาะปลาเก่าเครื่องกระเบื้องลายคามนะครับรวมถึงเครื่องเบญจรงค์เครื่องเงินนะครับ ทองคำในทุกกรณีนะครับสามารถนึกถึงพจน์ท่าพระจันทร์และเดินทางปักหมุดมาได้เลยนะครับง่ายๆเลย search คำว่าพจน์ท่าพระจันทร์และปักหมุดเดินทางได้เลยครับออฟฟิศปิดวันเสาร์แค่1วันนะครับแบบนี้รับเงินสดกลับบ้านแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกกดไลค์กดแชร์นะครับทุกกดติดตามนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับขอบพระคุณครับผม
โอ้โห สุดยอดแห่งความชอบเลยนะครับอันนี้คือชินราชใบเสมานะครับนะ เป็นพระหนึ่งในชุดเบญจภาคีเนื้อชินนะครับ พี่ๆนะดูไว้นะองค์นี้ผมเช่ามาหลักแสนถึงจะสึกแบบนี้นะครับ แต่องค์นี้เนี่ยผมบอกให้เลย ผมบอกว่าพี่ครับ ท่านไหนที่ราคาไม่ถูกใจอ่ะให้นึกถึงผมก่อนพี่ท่านนี้เป็นแบบนั้น พี่เขาเนี่ยราคาไม่ถูกใจ แต่องค์นี้โดนใจผมบอกให้ผมซื้อแพงกว่าคนอื่นผมก็ซื้อเพราะผมชอบอ่ะผมอยากได้อ่ะผมต้องจ่ายแพงอ่ะนะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร นะองค์นี้เป็นพระแบบอมหมากพี่ครับนี่เห็นไหมมีใยหมากมีหมากอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับถึงน่าจะสึกแต่มันสะใจผมผมชอบผมถูกใจผมเนื้อแบบหนึกๆเลยแล้วดูดิเห็นป่ะ น้ำหมากแบบกักๆเลยแบบนี้นะครับเนาะเห็นป่ะน้ำหมากแบบกึกกักเลยอ่ะเห็นป่ะ แล้วสังเกตนะซอกพวกนี้ต้องลึกคมนะครับผิวเนี่ย ชินราชเบสมาส่วนใหญ่นะ90%มักจะแก่ตะกั่วนะครับลิ้นพันกันนิดหน่อยนะครับนะนี่เห็นไหม เม็ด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 แบบนี้ผมบอกได้เลยว่าต้องคมชัด ฐานบัวเนี่ยจะต้องตึงและคม มือแขนเท้ากำไลข้อเท้า ผมบอกได้เลยนะครับว่า ต้องคมตึงชัดนะครับแล้วเนื้อเนี่ยเห็นไหมเป็นเอกลักษณ์ของชินราชเบเสมาเลยโอ้โหด้านหลังโคตรมันเลย มันสะใจมาก เห็นปะ ดูเนื้อแก่ตะกั่วแบบจะแจ้งอ่ะนะครับด้านหลังเป็นลายผ้านะครับเนาะแล้วก็มีพับเงินเบาๆอยู่อย่างนี้ด้วยนะครับดูง่ายจริงๆนะ ปันเอาสามถาดให้ เราเจ็กก็ได้นะตรงนี้ไป นะครับเห็นปะเลี่ยมเงินโบราณด้วยเอาอย่างนี้ละกัน ใครที่มีพระถูกใจเนี่ยเอาเข้ามาได้เลยนะครับอาทิตย์จันทร์พุธผมอยู่ดูแลทุกท่าน นะส่วนอังคารพฤหัสศุกร์โทรนัดหมายผมได้ผมไปหาท่านถึงบ้านเลยนะครับนะไม่ต้องคิดอะไรมากผมเดินทางล้อหมุนทันทีนะครับ